อ่าครับ สวัสดีครับ อ่า ก็เช่นเคยนะ เรามาพบกันเช่นเคย ผมนายแว่นลงทุนนะครับ มารายงานตัวเช่นเคยนะครับ อ่า ทีนี้วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่อาจจะออกแนวแปลกวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับ <coughs> แต่ว่าเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับ เช่นแน่นอนว่าผมจะต้องเล่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับ แต่อาจจะเป็นแนววิทยาศาสตร์หน่อยเนาะ ก็อยากจะให้ลองรับฟังกันดูนะครับ ก็คือผมมานั่งทบทวนว่าเออพฤติกรรมการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงแตกต่างกันเนาะ ทั้งที่คนเราก็มีหนึ่งอ่าสองตาหนึ่งสมองนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีมือมีเท้าเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทำไมพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ผลตอบแทนในการลงทุนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกเราต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับสมองก่อนเนาะ นะครับ สมองเนี่ยก็คือมันจะ input data นะครับ ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายนะครับ ส่วนใจเนี่ยก็คือจะเป็นที่เก็บ เก็บ อ่า คล้ายๆว่าตอบ ตอบสนองต่อคำสั่งสมองก็แล้วกันนะครับ ถ้าเรามองบวกหรือลบเนี่ย มันก็จะเก็บ Data นะครับ แล้วรอยหยักสมองมันก็จะถูกสร้างขึ้นนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะให้ ให้แบบว่าเราเป็นคนแบบไหนอะนะครับ แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมนะครับ ก็คือนิสัย แล้วก็มันก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจนะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ <coughs> แล้ว ดี เอ็น เอ มาเกี่ยวข้องอะไรเนาะ ก็สำหรับคนที่เรียนวิทยาศาสตร์ก็น่าจะทราบดีเนาะว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเป็นรหัสพันธุกรรมใช่ไหมครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่ายีนนะครับ ยีนที่ดรนิเวศ ดรนิเวศก็เคยพูดถึงเรื่องยีนนะ ว่ามันจะ encode รหัสพันธุกรรมต่างๆเนาะ <coughs> มันก็คือสาเหตุที่ทำให้เราแบบหน้าตาไม่เหมือนกันนะนะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ แต่ละคนแตกต่างกันนะครับ อ่า encode ดี เอ็น เอ เนี่ยเขาจะแปลรหัสพันธุกรรมออกนะครับ เวลาเขาจะสร้างอะไรต่างๆนะ ผมเล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ ถ้าใครอยากฟังลึกซึ้งก็อาจจะต้องไปสืบสืบค้นกันต่อนะ <coughs> ก็จะแปลรหัสพันธุกรรมออกมานะครับ ก็จะพาตัวมันก็จะมีเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะ คือเป็นตัวพารหัสพันธุกรรมออกมากันละกัน แล้วก็จะมีตัวที่พาโปรตีนมาต่อกัน เขาเรียกว่า amino acid ก็คือหน่วยเล็กที่สุดของโปรตีนนะครับ เขาก็จะมาต่อๆกันต่อๆจนกลายเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปสร้างส่วนต่างๆของร่างกายจะไปซ่อมแซมจะเป็นฮอร์โมนหรืออะไรก็ตามเนาะ ทีเนี้ย <coughs> สมองเนี่ยก็จะมีหน้าที่สั่งการนะครับ สมมุติว่าเราตอบสนองอะไรต่างๆนะ เช่น อ่า เราอาจจะเป็นคนที่อารมณ์โกรธง่ายนะครับ เป็นคนโกรธง่าย หรือว่าซึมเศร้าบ่อยอะไรเงี้ย มันก็จะมีฮอร์โมนแบบเฉพาะสำหรับคนพวกนี้ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ก็มีหน้าที่ encode สร้างฮอร์โมนเหล่านั้นออกมานะ ถ้าบ่อยๆเข้ามากๆ สมมุติว่าเราโกรธบ่อยๆ เราซึมเศร้าบ่อยๆ หรือว่าเราเป็นคนที่ก้าวร้าวนะ ก้าวร้าวบ่อยๆเนี่ย ดี เอ็น เอ มันก็จะสร้าง มันก็จะมันก็จะบอกว่าสมองมันก็จะสั่งสั่งว่าเออเฮ้ย <coughs> ไอ้ยีนอันเนี้ยโค้ดโค้ดก้าวร้าวโค้ดที่เป็นคนก้าวร้าวเนี่ยสำคัญนะครับ มันก็จะสั่งให้ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยผลิตฮอร์โมนต่างๆมานะ ก็หนึ่งในนั้นก็เป็นโดปามีนนะครับ โดปามีนก็คือเป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าคล้ายๆสารเสพติดอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเนาะ ว่าเด็กที่เล่น TikTok บางทียิ่งเต้นยิ่งโป๊อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอยากให้คนมาสนใจเขาเสพติดก็เสพติดความสนใจก็แล้วกัน นะครับยิ่งเต้นอาจจะยิ่งเปลือยยิ่งโป๊มากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าคนที่ชอบแสดงออกในเชิงก้าวร้าวแล้วก็มีคนมาสนใจ คือคนคนแสดงออกดีๆอย่าพูดจาเพราะๆไม่ค่อยมีคนสนใจอะเนาะนะครับแต่ว่าถ้าถ้าแสดงออกในเชิงก้าวร้าวเนี่ย ก็จะมีคนสนใจเนี่ยตรงเนี้ย ดี เอ็น เอ ยีนอันนั้นน่ะมันจะเด่น ดี เอ็น เอ เล็กกว่ายีนนะยีนก็คือ ดี เอ็น เอ หลายๆอันมาต่อกัน แล้วก็ยีนก็อยู่ในโครโมโซมนะครับ โครโมโซมก็จะเป็นตัวบ่งบอกมนุษย์เนี่ยพอมันเด่นปุ๊บมันก็จะติดเป็นอุปนิสัยเราไง นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะ encode ไอตัว เขาเรียกว่าอุปนิสัยที่แย่ๆของเราอะนะเพื่อผลิตฮอร์โมนเพื่อที่จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเรา มีพฤติกรรมต่างๆอย่างเช่นคนที่อาจจะติดเกมมาก มีพฤติกรรมก้าวร้าวมากเล่นเกมที่ฆ่าฟันกันรุนแรงนะครับเลือดอาบ หรือว่าเล่นเกมที่ค่อนข้างลามกอะไรเงี้ยแบบมีการ เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยครับมีกิ๊กมีชู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ดี เอ็น เอ มันก็จะโค้ดว่าเออเราเสพติดเรื่องพวกนี้แหละเราเสพติดการมีกิ๊กเราเสพติดการมีชู้เราเสพติด อ่าพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับเสพติดพฤติกรรมต่างๆที่ไม่ดีอะเนาะ ตรงเนี้ย <coughs> พอมีใครไปไปไปบอกเราว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยไม่ดีเราจะโกรธมากเลยนะ นะครับลองสังเกตตัวเราเองนะครับอย่างสมมุติว่าลูกสาวผมก็เล่นเกมผมก็บอกว่าเออถ้าเล่นเกมแล้วก้าวร้าวขึ้นแสดงว่าแย่ลงนะ อ่า ถ้าไม่ก้าวร้าวก็เล่นไปไม่เป็นไร อย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจละทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาก้าวร้าวขึ้นเราก็บอกอ่ะนี่เห็นไหมมันก้าวร้าวขึ้นถ้าเราพัฒนาบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นอุปนิสัยเราใช่ไหมมันก็คล้ายๆกันนะครับก็คือถ้าอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเอ๊ะทำไมคนเราถึงทำอะไรแล้วเป็นนิสัยเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การ encode ของ ดี เอ็น เอ เนี่ยแหละเนาะ นะครับคือยีน ดี เอ็น เอ นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราคล้ายๆว่า เราเป็นคนที่เบิกบานเป็นคนนิสัยดีไม่เป็นคนไม่เจ้าชู้นะครับ ไม่มีกิ๊ก เป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวเป็นคนอ่อนโยนนิสัยอ่อนโยนเมตตาต่อเพื่อนๆอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็รักสามัคคีกันเห็นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมโลกอะไรเงี้ย อ่าเขาก็จะหลั่งสิ่งที่เรียกว่าปิติสุขออกมาเนาะเป็นคนพอเพียงนะครับพอใจในตัวเองมันก็จะมีปิติสุขออกมาไง ก็คือ ดี เอ็น เอ ยีนตรงนี้ก็จะเด่นแล้วจะกลายเป็นคนที่ เป็นคนดีก็แล้วกันเป็นคนนิสัยดีก็แล้วกันนะครับ ซึ่งซึ่งไม่ใช่แกล้งดีนะดีจาก ดี เอ็น เอ เลยนะครับ เนี่ย encode นะครับ ที่ผมบอกว่าสร้างโค้ด DNA ผลิตฮอร์โมน แล้วก็ไปสร้างรอยหยักสมอง แล้วก็จะมีรอยหยักสมองนะครับ กดง่ายร่างกายก็ผลิตฮอร์โมนรองรับนะครับ DNA ก็ผลิตโปรตีนนะครับ ถ้าเราเอาชนะชอบช็อปช้อปปิ้งก็เป็นนะ ก็คือเสพติดนะ อะไรก็ตามที่เสพติดในทางที่ไม่ดีเนี่ย ก็มันก็จะผลิตสิ่งที่เรียกว่าโดปามีนนะ ถ้าแบบสารเสพติดออกมามากๆ คืออาการของคนที่เสพติดก็คือถ้าไม่มีก็จะลงแดง อย่างเช่นถ้าไม่ได้ ไม่ได้ด่าคนก็จะลงแดง ไม่ได้มีชู้ไม่ได้มั่วมั่วสุม ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ ไม่ได้อะไรก็จะรุนแรง ก็จะเป็นไบโพล่านะครับ ก็คือลงแดงนะครับ ก้าวร้าวไบโพล่า มันก็มีสร้างรอยหยักขึ้นมา สุดท้ายก็อาจจะต้องทานยาเนาะ แล้วก็ภาวะภาวะท้ายสุดก็คือซึมเศร้า ถ้าเราเราต้องคอยสังเกตตัวเองอยู่เรื่อยๆ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกเนาะ ว่าพฤติกรรมเราเป็นยังไง เราก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆไหม เราด่าคนไปทั่วไหม เราแบบดราม่าเยอะไหม ใครมาว่าเราว่าเราเป็นคนไม่ดี ด่าชอบด่าคนพูดคำหยาบคาย <coughs> หรือว่าชอบลามกอะไร เราก็จะโกรธจะโมโหไหมอะไรเงี้ย มันก็เป็นการที่ว่าสมองมันสั่งการนะครับ แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับการลงทุนเนาะ ก็คือการลงทุนเนี่ย เราก็ต้องสั่งสมองเราเหมือนกันเนาะ คือถ้าสมองของคนที่ลงทุนด้วยเหตุด้วยผลน่ะนะ เขาก็จะอาจจะแบบ เขาเรียกว่า หมายว่าจะซื้อหุ้นทุกครั้งเนี่ย เขาจะสร้างนิสัยที่ดีทุกครั้งว่าก่อนซื้อหุ้นเนี่ย คุณจะต้องศึกษาหุ้นก่อนนะว่าหุ้นตัวนี้ทำอะไรนะครับ แล้วต้องประเมินราคาให้ได้ว่าปริมาณราคาตัวเนี้ยราคาควรจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจในพื้นฐานเราก็จะไม่หวั่นไหวง่ายๆเนาะ เราก็จะแบบไม่ซื้อๆขายๆแบบอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย มันก็ส่งผลนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัย พอกลายเป็นนิสัยปุ๊บ เราก็อาจจะหลั่งสารเคมีอะไรบางอย่างที่คนเขาบอกเคมีไม่ตรงกันเขาว่าเห็นเนี่ยเนาะ หลั่งสารเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเป็นอุปนิสัยแบบเนี้ย อุปนิสัยแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ หรือว่าเราจะเป็นอุปนิสัยแบบจอร์จโซลอสอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าสองฝั่งเป็นยังไงก็ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ก็ดีนะ ก็ดีกว่า ก็คือมีจิตใจที่ดีกว่านะ แล้วก็มีความสุขด้วยเนาะ ก็คือก็ลองดูนะครับ ผมก็เป็นแค่ทฤษฎีที่ว่ามาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จนะ ก็อันนี้เป็นต้นตอทั้งหมดแหละของการเกิดขึ้นในชีวิตเราอะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการลงทุนนะครับ ก็คือ DNA เนี่ย เราจะหนียีนหนี DNA เราไม่ได้หรอกเนาะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนมันได้ เพราะว่า DNA มันเปลี่ยนแปลงได้ มัน mutant ได้ไง ใช่ไหม เข้าใจคำว่า mutant ไหมคือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแปลสภาพได้อะนะ ถ้าเรา ถ้าเราทำอะไรต่างๆจนเป็นนิสัยที่ดีนะ มันก็จะแปลสภาพเป็นยีนที่ดีนะครับ ให้กับเรานะ จริงๆมันมีเรื่องเกี่ยวกับอื่นด้วยนะ ที่ลึกไปกว่านี้ แต่ว่าผมก็เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน หรือว่าอยากจะเลี้ยงกาแฟก็ดูที่ใต้คลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จในการลงทุนลงทุนด้วยใจเบิกบานและมีความสุขนะครับ มนุษย์เราต้องการความสุขนะครับ ถ้าลงทุนแล้วมีความทุกข์เราก็ต้องทบทวนตัวเองนะครับ สวัสดีครับ